สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมเอาวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา200บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ300บาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร0824804746ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับผม รายการที่1จะเป็นพระสมเด็จนะพี่นะ นี่ครับผมรายการที่1ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์300บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่องค์นี้หมายเลข1ครับผม นะครับ200 บาทครับผมหมายเลข1ต่อไปเป็นหมายเลข2นี่ ผมไม่ทราบที่นะพี่นะเคยได้มาอยู่นะเนี่ย เป็นปิดตาแบบเนี้ยจะเป็นทางใต้หรือเปล่านะพี่นะเนี่ย นี่ครับ เนี่ยองค์เนี้ยหมายเลข2นะพี่นะ นี่ครับ เนี่ย หมายเลข2นะพี่นะองค์เนี้ยครับผมเนี่ย เป็นประมาณนี้นะพี่นะ200 บาทครับผมหมายเลข2ต่อไปเป็นหมายเลข3หมายเลข3นี่จะเป็น เหรียญครูบาเจ้าบุญชุ่มนะพี่นะนี่เหรียญนี้หมายเลข3นะ มูลนิธิดอยเวียงแก้วนะรุ่น1ครับผมนี่ หลังจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมกับมังกรนะพี่นะนี่ก็รอยจานดูดิ เนี่ย เป็นปี59นะแต่เหรียญนี้เขาเลี่ยมแล้วเขาหลุดเนี่ยใช่ไหมเหรียญขยับได้เหมือนเขาหลุดเกณฑ์นะ นี่แต่เหรียญนี้ได้จานนะพี่นะเห็นไหม เนี่ยได้รอยจานเต็มเลยเป็นครูบาเจ้าบุญชุ่มนะครับ นี่ เห็นไหม เนี่ยรอยจานเต็มเลยนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่ จานหน้าจานหลังเลยนะ มูลนิธิดอยเวียงแก้วนะ นี่ครับ จานหน้าจานหลังเลยนะ นี่ครับ นี่ ปี2559นะครับเหรียญนี้แต่เหรียญนี้เขาหลุดแกนนะไหมเขย่านี่จะมีเสียงเลยนะพี่นะ200 บาทครับผมรายการที่3ต่อไปเป็นรายการที่4จะเป็นเหรียญหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะ นี่เหรียญหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงรายการที่4รุ่นมหาลาภครับผม นี่ เหรียญหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียง นี่ครับ เหรียญนี้รายการที่4นะพี่นะ นี่ครับบ้านหม้อสระบุรีครับผม นี่200 บาทครับผมรายการที่4ต่อไปเป็นพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนรายการที่5นี่ พระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือน นี่ รายการที่5ครับผม นี่ครับ นี่ รายการที่5นะพี่นะ นี่ครับนี่200 บาทครับผมรายการที่5ต่อไปเป็นรายการที่6ครับผม รายการที่6นี้จะเป็นเหรียญหล่อ หลวงพ่อสวงนะพี่นะนี่วัดชีปะขาวนะ นี่เป็นเหรียญหล่อนะรายการที่6ครับผม เหรียญหล่อหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาว นี่ครับ นี่รายการที่6นะ นี่ครับนี่200 บาทครับผมรายการที่6ต่อไปเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะพี่นะนี่รายการที่7พระกิ่งรายการที่7นะพี่นะ นี่ จะมีโค้ดนะใต้ฐานนี่ เขย่านี่มีเสียงนะ นี่ครับ นี่องค์นี้รายการที่7นี่ครับจะมีเลขโค้ดนะใต้ฐานนี่ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่7ต่อไปเป็นรายการที่8เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เหรียญนี้รายการที่8ครับผม นี่ครับรายการที่8เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับผม นี่200 บาทครับผมรายการที่8ต่อไปเป็นรายการที่9จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโล นี่ รายการที่9เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่น อาจารโลครับผม นะครับนี่ เหรียญรายการที่9นะพี่นะ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่9ต่อไปเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์รายการที่10นี่เหรียญปราบห่อครับผมนี่ รายการที่10นะครับนี่ เหรียญนี้รายการที่10ครับผม200 บาทครับผมรายการที่10ต่อไปเป็นรายการที่11เป็นรูปหล่อครูบาศรีวิชัย นี่ รูปหล่อครูบาศรีวิชัยรายการที่11ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่11ต่อไปเป็นเหรียญพระอาจารย์นำรายการที่12ครับผม เหรียญพระอาจารย์นำ วัดดอนศาลาครับผมรายการที่12นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่12ต่อไปเป็นปิดตาจันลอยรายการที่13ครับผม นี่ ปิดตาจันลอย นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่13ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่14ครับผม นี่200 บาทครับผมรายการที่14ต่อไปเป็น สมเด็จพิมพ์คะแนนหลวงปู่โตะนะเนี่ยรายการที่15เป็นปกโพนะได้มาแบบนี้เลย เนี่ย ผมได้มาแบบนี้เลยนะเนี่ย ตรงนี้รายการที่15ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่16จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับนี่ แต่จะอะไรวัดเวฬุวันเหรอเนี่ยเขาจะตอกเวฬุวันด้านหลังไว้อะครับผม นะครับ เนี่ย นี่ หลวงปู่ทวดนะพี่นะ เนี่ยจะมีตอกอันนี้แล้วก็จะเนี่ย เวฬุวันนะพี่นะเนี่ยครับ รายการที่16ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่17นะพี่นะ นี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่รายการที่17ครับผมองค์นี้ นี่ครับ นี่ องค์นี้รายการที่17ครับผมนี่200 บาทครับผมรายการที่17ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรายการที่18องค์รุ่นนี้น่าจะแจกปีนังไหมอ่ะเนี่ย ปี24ครับผมเหรียญเนี้ย น่าจะเป็นแจกปีนังไหมครับ เนี่ย รายการที่18นะพี่นะองค์นี้ นะครับเนี่ย2524จะแจกปีนังไหมครับผมก็ไม่ค่อยมั่นใจด้วยนะรุ่นนี้ แต่เห็นเขาเรียกกันแบบนั้นนะพี่นะเนี่ย200 บาทครับผมรายการที่18ต่อไปเป็นปิดตา เขาเรียกปิดตาข้างบัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะ เพราะว่าเป็นเนื้อผงคุกลักอ่ะแต่เนื้อแบบโอ้โห องค์นี้เนื้อสวยเลยอ่ะเนี่ยดูด้านหลังเนื้อเหี่ยวๆแบบนี้เลยอ่ะ เนี่ยดูดิ นะครับ เนี่ยเผื่อพี่ท่านใดชื่นชอบนะเนื้อแบบนี้เลย ได้มาวันนี้ เนี่ยเผื่อชื่นชอบไงมาแบ่งได้นะพี่นะ <laughs> องค์นี้ครับผม เนี่ยดูดิ เนี่ย นะครับผม โอ้โหองค์นี้แล้วไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะผมบอกตรงเลยนะ เนี่ยองค์เนี้ยแนะนำนะครับองค์นี้แนะนำ นี่ ปกติต้องมีหลายๆร้อยนะองค์เนี้ยผมว่านะเนี่ย เผื่อพี่ท่านใดสนใจครับผม200 บาทครับผมรายการที่19ต่อไปเป็นปิดตาไม้แกะรายการที่20ครับผม ปิดตาไม้แกะ รายการที่20ครับ นี่ปิดตาไม้แกะรายการที่20ครับผม200 บาทครับผมรายการที่20ต่อไปเป็นรายการที่21นี่จะเป็นเหรียญ อะไรนะพระพุทธชินราชไหมเหรียญเก่าแบบนี้เลย นี่ผมไม่มีครีมนะวันนี้ไม่มีครีมแกะกรอบเพราะผมไม่ได้แกะกรอบให้ดูเลยนะเนี่ยวันเนี้ย เนี่ย เหรียญแบบนี้เลย200 บาทครับผมรายการที่21ต่อไปเป็นรายการที่22จะเป็นเหรียญรัชกาลที่4ครับผม นี่ ทรงสถาปนาวัดราชประดิษฐ์นะพี่นะนี่ รัชกาลที่4ครับผม นี่ครับ นี่ห่วงจะขาดอยู่แล้วนะพี่นะ นี่ ครับแขวนห่วงจะขาดอยู่แล้วครับผมในเหรียญนี้200 บาทครับผมรายการที่22ต่อไปเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่หมุนนะพี่นะรายการที่23เหรียญหล่อหลวงปู่หมุน รายการที่23ครับผมเหรียญนี้ นี่ครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่23ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่24ครับผม เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่24ต่อไปเป็นขุนแผนเคลือบรายการที่25ครับผม นี่ได้ขุนแผนเคลือบมา1องค์นะพี่นะ รายการที่25นี่ครับนี่200 บาทครับผมรายการที่25ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อชอบรุ่นพิเศษรายการที่26เหรียญหลวงพ่อชอบ รุ่นพิเศษครับผม นี่ ปี2514นะครับ นี่ เหรียญนี้รายการที่26ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่27นี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่มั่น นี่ เหรียญหลวงปู่มั่น รายการที่27ด้านหลังจะเป็นพระปิดตาแบบนี้นะพี่นะ นี่200 บาทครับผมรายการที่27ต่อไปเป็นเหรียญเจ้าสัวรายการที่28ครับผม นี่เป็นเหรียญเจ้าสัวรายการที่28นี่200 บาทครับผมรายการที่28ต่อไปเป็นพระร่วงหลังรางปืนรายการที่29นี่พระร่วงหลังรางปืน รายการที่29ครับผม นี่ครับ ตรงนี้รายการที่29แล้วลั่นเต็มเลยนะพี่นะ นี่เห็นไหม เนี่ย นี่ครับ มีรางสวยๆเลยนะพี่นะเนี่ย นี่ รายการที่29ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่30จะเป็น เต่าหลวงปู่แขกวัดสุนทรประดิษฐ์นะพิษณุโลกปี2557เป็นเนื้อตะกั่วแต่ตะกั่วแบบโอ้โหหนักมาก เนี่ยองค์นี้หนักมากเลย นี่ เป็นเต่าหลวงปู่แขกนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับผมนี่ เต่าหลวงปู่แขกรุ่นหนึ่งปลดหนี้ร่ำรวยนะ วัดสุนทรประดิษฐ์นะครับผม นี่เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะเนี่ย เป็นเนื้อตะกั่วนะ หนักมากเลย
ดู
เนี่ย นี่ครับ เนี่ยมาพร้อมกล่องเดิมๆด้วยนะพี่นะเนี่ยกล่องแล้วแบบนี้เลย นี่200 บาทครับผมรายการที่30แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ